สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Yanglaoshi อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Yanglaoshi อยากจะมาแชร์คำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนค่ะ เชื่อว่าน้องๆที่ไปโรงเรียนจะต้องมีคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะคำว่าโรงเรียน โรงเรียนในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า学校学校学校แปลว่าโรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียนก็ต้องมีโรงอาหารใช่ไหมคะ โรงอาหารในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า食堂食堂食堂แปลว่าโรงอาหารค่ะ น้องๆไปกินข้าวกันที่食堂แล้วเราก็ต้องไปเรียนหนังสือที่ห้องเรียนใช่ไหมคะ ห้องเรียนในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า教室教室教室แปลว่าห้องเรียนค่ะ ในห้องเรียนก็จะต้องมีคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า老师老师老师แปลว่าคุณครูค่ะ มีคุณครูก็ต้องมีนักเรียนนะคะ นักเรียนภาษาจีนเราจะใช้คำว่า学生学生学生แปลว่านักเรียน นักเรียนต้องมีเพื่อนๆใช่ไหมคะ เพื่อนๆร่วมชั้นเรียน เพื่อนๆที่ร่วมห้องเรียนในภาษาจีน เราจะใช้คำว่า同学同学同学แปลว่าเพื่อนนักเรียนค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าสอบค่ะ สอบในภาษาจีน การสอบเราจะใช้คำว่า考试考试考试แปลว่าสอบค่ะ ถ้าสอบเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีการบ้านช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ การบ้านในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า作业作业作业แปลว่าการบ้านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราชื่อหวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนในภาษาจีนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ再见谢谢。